เนี่ยมาตีตรงนี้พี่ ตีตรงนี้พี่เนี่ยพี่ตีข้างหน้าผมก็ได้ ใหญ่ บอกเลยว่าใหญ่ ตอนนี้รู้เลย พี่ ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวที่ท่าไหนแต่ยังไง มีไซส์ นะครับ แสดงว่าฝูงปลานิลมันยังอยู่ทันนั้นอยู่น่ะ อ้าว <laughs> เอาถุงพลาสติกมาด้วย อุ้ยโอ้ยชัดแค่ คันแทบหลุดมือ ปูไทยอนนะครับ บอกเลยว่าชื่อนี้เกาหลีบอกว่าไม่รู้จัก <laughs> อ้าวลงน้ำอีก คุยกันไม่รู้เรื่อง โอ้โหพี่ มันฮอตมากนะครับ